การพิสูจน์คลิปวิดีโอจาก Tiktok ในวันนี้โคตรเฟี้ยวครับ เป็น trick เจ๋งๆเกี่ยวกับสมาร์ทโฟนของเราเนี่ยแหละครับ มันคืออะไรเรามาดูและพิสูจน์กันเลยครับ
ห้าห้าห้า Infinity.
สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับ เมื่อไม่กี่วันมานี้ครับเพื่อนๆแท็กผมมาถึง trick อย่างหนึ่งเกี่ยวกับโทรศัพท์ซึ่งโคตรเฟี้ยวครับ ไม่ต้องพูดมากดูเลยดีกว่าครับอ่ะนี่นะครับเขาบอกว่าวิธีนี้กันน้ำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับใช้ลูกโป่งครับเป่าเป่าครับเป่าให้ใหญ่ๆให้มันได้ที่เท่าโทรศัพท์เรานะครับ จากนั้นทำอะไรดูนะครับ กดลูกโป่งลงไปครับวืบวบ เฮ้ย เอ้า ทำไมเข้าไปโทรศัพท์ได้ไงอ่ะ
ซึ่งเราสามารถเป่าได้
เฮ้ยทำไมกดลูกโป่งแล้วมันเข้าไปอยู่ในโทรศัพท์ได้แล้วมันแล้วก็เป่าได้ด้วย อืม ว้าว เป่าเสร็จแล้วก็ผูกให้เรียบร้อยครับจากนั้นก็โยนลงน้ำลอยไปเลย วู้ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะตอนแรกลูกโป่งอยู่ข้างนอกพอกดปุ๊บลูกโป่งมันหุบเข้าไปได้ยังไงครับแล้วเอ้ยอะไรครับงงนี่งงตั้งแต่โทรศัพท์เข้าไปอยู่ในลูกโป่งแล้วครับมันมีทริคอะไรเหรอครับหรือว่าจังหวะที่เรากดแล้วลูกโป่งมันกลับโดยที่เราไม่รู้ตัวอย่างนั้นเหรอครับเอ้ยแปลกครับซึ่งวิดีโอนี้เจ้าของวิดีโอครับคือคุณแพทริกครับเป็นนักมายากลระดับโลกครับแล้วก็การถ่ายเป็น long shot เห็นไหมครับทำให้มั่นใจได้ว่าไม่มีการตัดต่อแน่นอนครับแต่อยู่ที่ว่าเขาจะใช้ trick ไหนอะไรยังไงครับอันนี้ในขั้นต้นเดี๋ยวเราลองทำตามวิธีเขาแบบเป๊ะๆดูเลยนะครับและถ้ามันได้ผลหรือไม่ได้ผลยังไงเราค่อยมานั่งจับผิดกันดูดีกว่าแก้วมาอย่างนั้นเรามาลองทำกันดูนะครับไม่ยากครับมีแค่ลูกโป่งและสมาร์ทโฟนครับมาลุยอ่ะมาเดี๋ยวดูก่อนนี่โทรศัพท์จริงๆนะครับไม่ได้มีบิดพลิ้วไม่ได้มี trick อะไรนะครับนี่คือโทรศัพท์ที่ผมใช้อยู่ทุกวันนี้จริงๆเลยนะครับมาทีนี้แล้วก็มาลองเอาลูกโป่งเป่าเข้าไปดูนะครับซึ่งผม ผมเป่าด้วยปากไม่ไหวจริงๆลูกโป่งขอเอาจะใช้เครื่องแล้วกันนะครับอ่าให้ใหญ่ก่อน มาทีนี้ในขั้นแรกเนี่ยเรามาดูกันครับว่าทำไมมันถึงกดเข้าไปในโทรศัพท์ได้ครับลองดูนะ อ่ะไหนอ่ะ <laughs> ไหนไม่เห็นกดเข้าได้เลยครับอะไรเนี่ยเอามามาใหม่เมื่อกี้ผมทำเร็วเกินไปเพราะผมเห็นที่ในคลิปวิดีโอเมื่อกี้เขาค่อนข้างช้านะครับเขาค่อยๆค่อยๆกดลงไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับเราต้องทำตามเขานะต้องใจเย็นๆอย่าใจร้อนเอาใหม่เอาใหม่อีกรอบ อ่ะ ค่อยๆปล่อย เออมาดูจากข้างล่างเลยนะจะได้เห็นเลยว่ามันเข้าไปในลูกโป่งได้ยังไง หรือว่ามันแอบกลับด้านอะไรเงี้ยครับไม่รู้ครับลองดู เฮ้ยดูข้างในตอนนี้เห็นไหม อ่ะมันมันเริ่มแบบครอบโทรศัพท์หมดแล้วอืด อ๋อ นี่ เฮ้ย ได้จริงครับว้าเฮ้ย เข้าไปแล้วจริงๆอ่ะ ดูดิวู้ ดูดิ โอ้โห ถ้าเป่าได้ไหมเห็นไหม เป่าก็ได้ครับ นี่เห็นไหมเฮ้ย เฮ้ย ได้จริงครับ มันเข้าไปเลยครับ นี่คือมายากลแบบล้วนๆเลยนะครับ โอ้โห มาครับ มา ลองดูนะครับ ว่าถ้าลงไปในน้ำจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ มาหนึ่งสองสามไปเลย no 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 งามไส้ลืมดูข้างหลังนี่เฮ้ย มันไม่ได้เข้าครับ แค่ลูกโป่งมันครอบไว้เฉยๆ no no งามไส้โทรศัพท์เปียกเลยโอ้ สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วเดี๋ยวปิดเครื่องก่อนอุ้ย งามไส้ โอ้พังไหมเนี่ยผมตอนนี้ไม่รู้ผมปิดเครื่องไว้ก่อนนะอ้าว ไม่นะ no คุณแพทริกครับถ้าโทรศัพท์ผมพังใครจะรับผิดชอบครับ งามไส้ ดูดิเปียกหมดเลย คุณแพทริกครับ โอ้ยเช็ดก่อนเช็ดก่อนไม่ไหวเดี๋ยวต้องไปแช่ข้าวสารต่อนะครับเนี่ยไม่งั้นพังแน่นอนครับเพราะว่าน้ำมันจะเข้าตรงเนี่ยตรงรูชาร์จตรงรูหูฟังพวกนี้ครับโอ้โห คุณแพทริกครับว้าวอ่ะโอเคตัวนี้ผมพอเข้าใจแล้วครับการที่เราเป่าลูกโป่งแล้วกดลงไปเนี่ยโทรศัพท์มันไม่ได้เข้าไปอยู่ข้างในจริงๆครับมันเหมือนหุ้มไว้เฉยๆครับอ่ะเพื่อความชัดเดี๋ยวผมทำให้ดูใหม่อีกรอบนะอ่ะเมื่อกี้มันอาจจะจังหวะที่พอทำเสร็จแล้วยังไม่ได้เห็นนะเอาใหม่เดี๋ยวเอาใหม่ชัดๆนะครับ อ่ะแต่งั้นตรงเนี้ยช้าๆเราต้องปล่อยช้าๆนะครับถ้าปล่อยเร็วไปมันจะไม่เข้านะครับต้องช้าๆเลยให้มันค่อยๆดูดกับโทรศัพท์เข้าไปเรื่อยๆครับเนี่ยเดี๋ยวดูจากข้างหลังนะผมเห็นข้างหลังชัดๆเลยแล้วกันนะครับมาต้องช้ามากๆนะเร็วไม่ได้ครับเร็วปุ๊บมันไม่เข้าจริงๆนะทำมาหลายลูกครับผมเมื่อกี้ต้องช้าจริงๆนะครับค่อยๆค่อยๆ เนี่ยมันค่อยๆกดเข้าไปได้เห็นไหมพยายามกดให้ลูกโป่งมันครอบโทรศัพท์ให้หมดครับอืด อืด เวิร์บนี่เรียบร้อยครับเพื่อนๆจะเห็นไหมครับข้างหลังมันไม่ได้ปิดหมดนะครับแต่ดูด้านหน้าดิเห็นไหมคือถ้าเรามองอย่างเงี้ยมันเหมือนโทรศัพท์เข้าไปอยู่ข้างในครับแต่จริงๆไม่ได้เข้าครับมันแค่ครอบไว้เฉยๆเห็นไหมซึ่งตรงเนี้ยมือเราต้องจับให้ดีครับเดี๋ยวปล่อยได้ไหม อ่านี่ปล่อยได้เห็นไหม มองจากด้านหน้านี่คือทริคหลอกว่าโทรศัพท์เราเข้าไปแล้วครับจริงๆมันไม่ได้เข้าไปนะครับมันแค่ครอบไว้เฉยๆครับแต่ทีนี้ครับทำไมในคลิปวิดีโอเขาถึงสามารถเป่าแล้วปล่อยลงน้ำได้อ่าอันนี้น่าสงสัยครับเพราะตรงนี้ถ้าเกิดเราเป่ามันจะต้องเป็นอย่างนี้ครับ เนี่ย มันก็จะแบบเกือบจะหลุดออกมาจากโทรศัพท์เห็นไหม เนี่ยมันก็จะหลุดออกมาแล้วเห็นไหมครับอันนี้คือถ้าเป่ามันก็จะไม่ได้แล้วครับถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาย้อนดูและจับผิดคลิปวิดีโอเขาอีกรอบนึงแล้วกันนะครับเฮ้ยเอ้าโทรศัพท์ก็ดูไม่ได้ปิดอยู่ไม่กล้าเปิดเดี๋ยวพังอ่ะเพื่อนๆดูไปครับตรงนี้ครับนี่อ่ะนะครับดูนะครับตรงนี้จังหวะที่เขาสูบเสร็จนี่นี่นะคุณดูครับปุ๊บจังหวะนี้ครับโทรศัพท์หลุดออกไปจากหน้าจอเห็นไหมครับซึ่งตรงเนี้ยถ้าให้ผมเดานะครับเขาน่าจะสลับเปลี่ยนกับตากล้องครับเพราะจะทำเป็นสองเครื่องไว้เครื่องนึงใส่เข้าไปข้างในลูกโป่งจริงๆอีกเครื่องนึงพอจังหวะที่เขาเข้ามาใกล้หน้าอย่างนี้เขาก็แอบสลับเปลี่ยนเครื่องครับนั่นเท่ากับว่าเครื่องที่เขาเป่าลูกโป่งแล้วเอาลอยน้ำอ่ะจะเป็นคนละเครื่องกับตอนแรกครับอันนี้คือผมเดาเอานะครับคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนี้นะครับเพื่อที่บอกนะครับคุณแพทริกเขาเป็นนักมายากลระดับโลกครับเขาไม่มีทางตัดต่อให้เสื่อมเสียชื่อเสียงแน่นอนครับแต่ต้องใช้ trick ครับซึ่งผมคิดว่าเขาน่าจะใช้ trick แบบนี้นั่นเองนะครับว้าวสุดยอดมากเลยนะครับนักมายากลนี่ยังไงก็ entertain ได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆเลยครับคุณแพทริกนี่ก็เป็นคนหนึ่งที่ผมนับถือมากๆนะผมรู้สึกว่าเขาเก่งมากๆนะดูแล้วก็แบบเพลิดเพลินดีกับวิดีโอของเขานะครับเฟี้ยวมากเลยนะถ้าผมไม่ได้เจอวิดีโอนี้ผมก็ไม่รู้เลยนะครับว่าการเป่าลูกโป่งแล้วกดใส่โทรศัพท์มันจะสามารถครอบได้แบบนั้นนะเออไม่น่าเชื่อเลยนะครับแต่มันก็ทำได้จริงครับครอบโทรศัพท์ให้เสมือนว่าโทรศัพท์เข้าอยู่ข้างในลูกโป่งครับแต่ไม่ได้เข้าไปอยู่จริงๆครับเอาใส่ในน้ำนี่เปียกครับถ้าอย่างนั้นผมขอสรุปว่าคลิปวิดีโอนี้เป็นวิดีโอเพื่อความบันเทิงครับมันคือการเล่นมายากลเป็นเพื่อความบันเทิงครับทำไม่ได้จริงครับโทรศัพท์ไม่ได้เข้าไปอยู่ข้างในจริงลงน้ำก็จมก็เปียกนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆดูแล้วอย่าไปทำตามนะครับไม่งั้นจะเสียโทรศัพท์ไปซะเปล่าๆนะครับอันนี้ของผมก็ต้องไปแช่ข้าวสารทิ้งไว้ไม่งั้นอาจจะพังได้นะครับช่วงนี้เพิ่งผ่านพ้นโควิดมา New Normal อยู่นะครับยังไม่อยากใช้เงินมากไม่อยากเสียตังค์ซื้อเครื่องใหม่นะอยู่ด้วยกันก่อนนะ เอส เก้า พัทผมโอ้ยอ่ะโอเคการพิสูจน์คลิปวิดีโอจาก Tiktok ในวันนี้ก็มีเท่านี้แหละครับขอบคุณคุณแพทริกอีกครั้งสำหรับวิดีโอเจ๋งๆแบบนี้นะครับผมติดตามอยู่นะครับถ้าใครรู้จักแกฝากแชร์ไปด้วยนะครับผมติดตามผมนับถือจริงๆครับยังไงสร้างผลงานดีๆออกมาแบบนี้เยอะๆนะครับผมจะรอดูนะครับและถ้าอะไรมันเด็ดเดี๋ยวจับไปพิสูจน์แบบนี้เลย สุดท้ายเหมือนเดิมครับเพื่อนๆอยากให้ผมทดลองอะไรพิสูจน์อะไรที่เจอมาจากไหนก็ตามไม่จำเป็นต้อง Tiktok ครับ Facebook YouTube Instagram ทุกทางเลยครับเจอที่ไหนส่งมาบอกเข้ามาเดี๋ยวผมจัดให้จับมาพิสูจน์ให้ดูให้เห็นจะๆแบบนี้แน่นอนครับแม้ว่าจะต้องเสี่ยงแค่ไหนก็จะทำให้ดูนะครับจะพยายามทำแล้วกันนะครับสุดท้ายเพื่อเป็นกำลังใจให้โทรศัพท์ของผมกลับมาได้ไหมครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอคนละหนึ่งไลค์ก็ยังดีครับสำหรับโทรศัพท์ของผมครับไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะครับยังไงก็เจอกันวิดีโอหน้าครับเดี๋ยวนี้ผมลงวิดีโอทุกวันแล้วนะครับไม่มีวันหยุดเลยครับเข้ามาดูความสนุกและสาระแบบไร้ขีดจำกัดไปกับผมเพื่อนซี้ ตัวแสบได้ทุกวันเลยนะครับเจอกันวิดีโอหน้าครับไปแล้วครับสวัสดีครับ เก้าพัดผม